เราสิมาใส่ถุงที่สองเนาะ งามบ่ งามบ่จ้า หน่อไม้งามๆ ใส่แบบนี้ เอาเลย เอาเลย ใส่ไปแล้ว หน่อไม้งาม หน่อไม้สวยๆ เด้อจ้า เฮ็ดไปฝากลูก ฝากพี่ฝากน้อง นี่ก็หนึ่งถุง เราก็จะมาใส่อย่างนี้ แต่หน่องามๆ ไม่ได้เสียงดังเลย แต่หน่องามๆ ไม่ได้เสียงดังเลย ตั้งหลาย คน คน เตรงดิ ใส่ถุงที่สอง ซ้อนถุง ซ้อนถุงที่สอง แล้วก็สิมาซ้อนถุงที่สองไว้ ตั้งหลาย คน คน ไปบัดนี้ ใส่ลงไปที่ ใบสุกใหม่ๆ 11 ถุง 8 9 10 11 ถุง 11 ถุง 11 ถุง หนึ่งสุก เฮาใส่ถุงหนึ่ง บอกว่าบ่เฮ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ให้ปล่อยเย็นก่อน เราจั่งมาบาน 11 ถุง ใส่แบบนี้ เอาเลย เอาเลย ใส่ไปแล้ว หนึ่งสุก เฮาใส่ถุงหนึ่ง แปด เก้า 10 11 ถุง 11 ถุง 11 ถุง แปด เก้า 10 11 ถุง 11 ถุง 11 ถุง ตั้งหลาย คน คน หนึ่งสุก เฮาใส่ถุงหนึ่ง สวยๆ นะคะ นี่คือการเฮ็ดหน่อไม้ของเฮา สวยๆ นะคะ นี่คือการเฮ็ดหน่อไม้ของเฮา แล้วเฮาก็จะเอาไปมัด เอาฟางมัดเป็นต่องห้อยไว้ ไม้สวยๆ เด้อจ้า เฮ็ดไปฝากลูก ฝากพี่ฝากน้อง นี่ก็หนึ่งถุง เราก็จะเอามาใส่อย่างนี้ ให้ปล่อยเย็นก่อน เราจั่งมาบาน เรามาใส่ถุงที่สอง เราสิมาใส่ถุงที่สองเนาะ มันก็สิมาซ้อนถุงที่สองไว้ บอกว่าไว้เฮ็ดการเฮามาจุถุง ตั้งหลาย คน คน ใส่แบบนี้ เอาเลยเอาเลย ใส่ไปแล้ว ใส่ถุงที่สอง ซ้อนถุง ซ้อนถุงที่สอง นะ11ถุง 1 2 3 4 5 6 7นี่ บัดนี้นึ่งสุกแล้วเรามาใส่ถุงซ้อนบัดนี้ นี่คือการนึ่งสุกแล้วนะคะนี่คือนึ่งสุกแล้ว หน่อไม้ที่นึ่งสุกแล้วนะแต่เรา พี่เสียงดังเลย หน่อไม้สวย มันก็สิมาซ้อนถุงที่สองไว้ นี่ ก็สิประมาณนี้ ถุงหนึ่งก็สิประมาณนี้สวยไหมคะหน่อไม้สวยๆ บัดนี้นึ่งสุกแล้วเรามาใส่ถุงซ้อนบัดนี้ นี่คือการนึ่งสุกแล้วนะคะนี่คือนึ่งสุกแล้ว หน่อไม้ที่นึ่งสุกแล้วนะ หน่อไม้งามแล้วเราก็สินึ่งสุกแล้วเราก็สิเอามาใส่ซ้อนถุงที่สองไว้มัดถุงให้เนียนๆไว้ลมเข้า มัดถุงไว้เนียนใส่ถุงที่สอง ซ้อนถุง ซ้อนถุงที่สอง ให้ปล่อยเย็นก่อนเราจั่งมาบาน นี่ 11 ถุง ใหม่สวยๆได้จ้า เฮ็ดไปฝากลูกฝากพี่ฝากน้อง นี่ก็หนึ่งถุงเราก็จะมาใส่นี้ บอกว่าไว้เฮ็ด 8 9 10 11 ถุง 11 ถุง 11 ถุง บอกว่าไว้เฮ็ด ใส่แบบนี้